สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ เป็นเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีมาแล้วนะคะ ที่มีการนำรังสีมาใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงพันธุ์พืชทำให้ได้พันธุ์พืชใหม่ๆกว่า สองพันสองร้อย พันธุ์ค่ะสำหรับประเทศไทยเรานะคะ ได้เริ่มนำเทคนิคนี้มาใช้เมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา จนสามารถได้พันธุ์พืชใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการเกษตรของบ้านเราค่ะ พันธุ์ข้าวกขหก ที่กรมการข้าวได้นำเมล็ดพันธุ์ข้าวเจ้าขาวดอกมะลิ หนึ่งร้อยห้า มาฉายรังสีแกมมาขนาด สองร้อย เกร เพื่อชักนำให้กลายพันธุ์เป็นข้าวเหนียว ที่ยังคงความหอมอ่อนนุ่ม ให้ผลผลิตสูงกว่าพันธุ์เดิม มีความต้านทานโรคไหม้ และโรคใบจุดสีน้ำตาล เช่นเดียวกับพันธุ์ข้าวกขสิบ และกขสิบห้า ที่ได้จากการใช้เทคนิคทางรังสี จนกลายเป็นข้าวพันธุ์ใหม่ที่ต้านทานโรค ทนแล้ง และให้ผลผลิตสูงกว่าข้าวพันธุ์เดิม พันธุ์ข้าวใหม่ทั้งสามพันธุ์นี้เป็นหนึ่งในผลสำเร็จของกระบวนการใช้รังสีในการปรับปรุงพันธุ์พืชของประเทศไทย ซึ่งเกษตรกรได้ใช้พันธุ์ข้าวดังกล่าวนี้ปลูกกันมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติได้ดำเนินการปรับปรุงพันธุ์พืชอื่นๆ ด้วยรังสีมาเป็นเวลานาน ซึ่งปัจจุบันมีการถ่ายโอนการดำเนินการให้อยู่ในความรับผิดชอบของสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ พืชที่มีการปรับปรุงพันธุ์เช่น ข้าว ทำให้ได้ข้าวที่สามารถปลูกนอกฤดู แตงโม ทำให้ได้พันธุ์ใหม่ที่มีเถาสั้นกว่าเดิม กระเจี๊ยบเขียว ทำให้ได้พันธุ์ที่ต้านทานโรค บัว ทำให้เกิดสีสันที่แปลกออกไป รังสีที่นิยมนำมาใช้ในการปรับปรุงพันธุ์พืชมี สาม ชนิดคือ รังสีแกมมา รังสี X และนิวตรอนเร็ว เพราะสามารถทะลุผ่านเนื้อเยื่อภายในได้ดี ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม ได้ลักษณะพันธุกรรมใหม่ๆขึ้น โดยที่ลักษณะดีของพันธุ์เดิมไม่เปลี่ยนแปลง ปัจจุบันทั่วโลกมีพันธุ์พืชใหม่ๆกว่า สองพันสองร้อย พันธุ์ ที่ได้มาจากการปรับปรุงพันธุ์ โดยการฉายรังสี และนำมาปลูกเป็นการค้า เราจะเห็นว่าเทคโนโลยีนิวเคลียร์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราเกือบทุกด้าน โดยที่เราอาจไม่รู้ตัว สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พืชที่ปรับปรุงพันธุ์โดยการฉายรังสีมีประมาณกี่พัน ข้อกสองร้อยพัน ข้อขอ สองพันสองร้อย พัน ทราบคำตอบแล้วส่งไปรษณียบัตรตอบคำถามมาได้ที่ คำถามประจำสัปดาห์ที่แล้วที่ถามไปว่าการฉายรังสีช่วยแก้ปัญหาผักผลไม้ในเชิงพาณิชย์ได้อย่างไร คำตอบที่ถูกต้องคือ